สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้มาพ้อก้อยแล้วจ้า มื้อนี้พามาย่างเล่นสะพานเนาะจ้า สะพานเขาเปิดให้คนมาย่างชมก่อนจะเปิดใช้งานจริงเนาะจ้าทุกคน ไอ้นี่สะพานนี่เคยมาแล้วตอนช่วงซัมเมอร์เนาะ พามาตอนช่วงซัมเมอร์ นี่เขาเปิดให้คนนั่นมาย่างชมอีกแล้วจ้ะ เขาจะเปิดใช้งานจริงไอ้วันที่ 29 29 อันธันวานี่เนาะจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้เขาเปิดให้คนมาย่างชมเนาะ
Ja, det gør de.
เพราะว่ามันก็ยังบ่ทันเสร็จสมบูรณ์ดี ยังเหลือตีเส้นเนาะจ้ะ ตีเส้นถนน แต่ว่าช่วงตรงสะพานตรงนั้นเขาตีเส้นเรียบร้อยแล้ว กำลังสิพากันย่างไปเบิ่งเนาะ ย่างไปเบิ่งนำกันจ้ะทุกคน แต่ว่าครึ้มๆ หนาว ลมแฮงมื้อนี้ อากาศก็แค่ 8 องศา บ่ถึงกับติดลบเนาะจ้ะ แต่ว่าหังมันมีลมมันก็เลยคือกับหนาวแฮง เออ พ่อกับลูก อันนี้เป็นทางจักรยานเนาะจ้ะ ทางสำหรับจักรยาน ที่นี่ถนนของเดนมาร์กค่ะ ถนนใหญ่เขาจะเฮ็ดทางสำหรับจักรยานโดยเฉพาะเนาะจ้ะ เพราะว่าจะบ่ได้ไปแล่นกับไปรถใหญ่เนาะ ลิงน้อย ได้ย่างเล่นก็มีความสุขหลายจ้ะ ทุกคนพากันย่างลงมาเบิ่งใต้สะพานเนาะ คนหลาย จ้ะทุกคน เพิ่นฝรั่งน้อย
Går det video overhovedet?
Skal det stjæle sten, eller hvad? จะเข้าไปเบิ่งในใต้ท้องสะพานนะจ๊ะทุกคน
Far, der er helt fri, der er ikke spærret her.
เออ ฝรั่งน้อย เสียงดังแน่ ในใต้สะพานจ้ะ
Du går op derhen, eller fortsætter bare?
Tegne, hvad tegner I? <laughs> Hvad? Ja, det er bare træer bare. Nej. Ja.
ก็ ออกมาแล้ว จ้าทุกคน ที่พาย่างก็ไปหอแล้วยาวคัก
Prøv lige
เราก็เลยออกมา Bare gå frem med Nikolaj.
Men hvor er pølserne?
จ้าทุกคน ย่างตั้งแต่ตรงปุ่นมาหอดนี่เนาะ จ้าทุกคนขึ้นมาข้างเทิง อันนั้นคือทางด่วนเนาะจ้า มอเตอร์เวย์ ใส่งานอยู่ทุกมื้อนี่
Ja.
จ้าทุกคนเขาอันมีบริการในนมช็อกโกแลตก็ไปใส่กรอกฮอทดอกฟรีนะจ้าทุกคน
Det er den kø, vi stiller os i. Men du skal tage det stille og roligt med det drikkelse, ikke også? Fordi du får noget at spise også.
ใส่ กรอกเขาอยู่ตั้งนี้ ก็ได้ฟื้นจ้า <laughs> ได้กินนั่นฮอทดอกจ้าทุกคน ฮอทดอก <laughs> เดี๋ยวพอห้อยปวดสิล่ะ พอ จ้าทุกคนพากันกินอิ่มแล้วก็จะพากันย่างไปหารถแล้วจ้า พอลูก คนละไม้คนละมือเต็มไม้เต็มมือย่างไปมีทางเล่น จ้าทุกคน
Okay,
สะพาน
Mor, kan du holde det?
ข้างนี้ Hvor er du henne, Nicolai? ครับ จ้าทุกคนพวกก้อยก็กำลังจะย่างไปหารถเนาะก้อยก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้เนาะจ้าพาเอิญพอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวพาไปเลาะ เมืองสถานที่ต่างๆไหมจ้าพอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังให้กำลังใจจ้าฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจนะจ้าพอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย